อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมในงบ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน กันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าเนื่องจากหายไปนานเนอะก็เพราะว่าการ์ดจอนั่นแหละนะครับ มันค่อนข้างแพง แล้วก็มันยังไม่ค่อยมีของใหม่ออกมาออกมาสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือการ์ดจอเนี่ยมันแพงขึ้น แต่สเปคก็เหมือนเดิมอะนะครับ เอาจริงๆคือคุณสามารถดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นสักสองเท่าเลยทีเดียว นั่นแหละครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะถ้าถามว่าเมื่อไหร่การ์ดจอจะลง ผมก็คงต้องตอบว่าก็อาจจะอีกสักปีนึง หรืออาจจะอีกหลายปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันนานมากๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคากัน ในในส่วนของประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะว่าก็จะมีการ์ดการ์ดจอตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับ ก็คือเจ้า RTX สามศูนย์หกศูนย์ นั่นเองนะครับ มันออกมาในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนเปิดตัว ปัจจุบันราคาคูณสาม นะครับ คูณสาม ได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้าคุณโชคดี หรืออาจจะซื้อได้ในราวๆประมาณ สามหมื่น นะครับ ถ้าตอนนี้ สามหมื่น น่าจะพอหาได้บ้างนะ ต้องใช้คำว่าพอหาได้บ้าง เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่มีให้ มันอาจจะไม่มีให้ซื้อเลยนะครับ คือมีเงินก็ซื้อไม่ได้อะประมาณนั้นนะครับ คือช่วงนี้มันแรงมากจริงๆ ก็นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะใช้เป็น Ryzen ห้า สามหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ซี พี ยู หก Core สิบสอง Thread เนอะ เผื่อใครลืมหรือเผื่อใครเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ ก็จะถือว่าเป็นตัวจบในทุกๆด้านเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ต้องการประสิทธิภาพที่มันแบบไม่ได้โอเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับ คือตัวนี้ทำงานก็ดีเล่นเกมก็ได้ สตรีมก็ลื่นนะครับ คือเป็นตัวที่สามารถทำได้ทุกอย่าง แล้วผมคิดว่าเอ้ยมันสามารถจบได้เลยนะ แล้วก็จริงๆก็สามารถใช้เป็น ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ ที่เป็นตัวใหม่ได้ราคา สอง เท่า แต่ว่า ผมก็มีเหตุผลอยู่นะครับ ว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดทีหลังนะครับ ส่วนเมนบอร์ดนะครับ เนื่องจากว่าสเปคนี้เนี่ยส่วนตัวผมจะ โอ ซี นะครับ ผมก็จะแนะนำเมนบอร์ดตั้งแต่ระดับกลางๆขึ้นไปจนถึง series บนๆนะครับ ก็อยากให้เริ่มต้นที่ประมาณ Steel Legend หรืออาจจะเป็น Aorus Elite นะครับ ในในกลุ่มประมาณพวกเนี้ยนะครับ เอายังไงก็ได้เลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับ อาจจะแพงกว่าบอร์ดปกติประมาณ พันหนึ่ง นะครับ พันนิดๆ ถ้าเทียบกับพวก บี สี่ห้าศูนย์ ที่ถูกที่สุดนะครับ แต่ว่า คุณภาพมันก็ดีขึ้นนะครับ พวกภาคจ่ายไฟ คุณภาพวัสดุต่างๆ อะไรพวกเนี้ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ รวมถึงพวกพอร์ตต่างๆ ชิปเสียงอะไรก็จะยกระดับขึ้นมา เรียกได้ว่าพันหนึ่งที่คุณเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันคุ้มมากๆนะครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้เป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ อาจจะทั้งสล็อตการ์ดจอแล้วก็สล็อต เอ็ม ทู เนี่ยก็ขยับมาใช้ บี ห้าห้าศูนย์ ได้นะครับ แต่ว่าก็กดเดิมเนอะ เอาเป็นตัวที่ series มันค่อนข้างดีหน่อยนะครับ เช่นพวก Steel Legend Aorus อะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นตัวกลางๆที่คุ้มดีนะครับ หรือถ้าแบบต้องการแบบโหดๆหน่อยก็อาจจะเป็นพวก Strix หรืออาจจะเป็นพวก Pro อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ คืออีกระดับหนึ่งเลย แต่ว่าในส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานหนักจริงๆ หรือไม่ได้กะจะใช้ฟังก์ชันมันเต็มที่จริงๆเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ใช้ใช้เป็นประมาณนี้แหละนะครับ ดีแล้ว แล้วก็การ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็จะใช้เป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเผื่อราคาไว้ให้แล้วนะครับ รวมๆสเปคนี้ทั้งแถบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเผื่อราคาการ์ดจอตัวนี้ ให้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้า RTX สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยก็เป็นตัวใหม่ตัวคุ้มแห่งปี จริงๆจะบอกว่าคุ้มก็ไม่ได้เพราะราคามันสูงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็เป็นว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณสามารถเล่นได้ลื่นๆ โดยใช้เงินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เออ ประมาณนั้นแล้วกัน เพราะว่าถ้าเทียบกับ RTX ตัวอื่นๆแบบ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ อะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าบานแน่นอนนะครับ งบเนี่ยนะครับ ส่วนแรมนะครับ แรมก็แนะนำเป็นแรม สิบหก กิกนะครับ แปดคูณสอง บัส สามพันสองร้อย นะครับ ทั่วไปหาซื้อตัวที่ถูกที่สุดก็ได้นะครับ ถ้า ถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรนะครับ อาจจะเป็นพวกทีมกรุ๊ป อาจจะเป็น G-Skill ก็ได้ แต่จริงๆผมแนะนำ G-Skill มากกว่านะครับ ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะมีดวง เอ็กซ์ เอ็ม พี กับ AMD นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี ก็จริงๆก็จะมีตัวที่ถูกและดีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งในราคาพันต้นๆเนี่ย อย่างสมมุติสักประมาณ พันสามร้อย เนี่ยแหละนะครับ คุณสามารถซื้อเป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ได้นะครับ ซึ่งถามว่ามันดียังไง มันเร็วกว่าตัวที่ผมเลือกเนี่ย สามเท่าได้ในราคาที่เท่ากันนะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น M SATA นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น M พี ซี ไอ อี เนี่ยมันก็จะมีแบบถูกๆ และ และก็ดีด้วยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันประมาณพันต้นๆ สองร้อยห้าสิบ กิกเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แต่ก็ระวังชื่อให้ดี เพราะว่ามันเป็น ดับเบิลยู ดี Blue เหมือนกันเนอะ เอาตัวที่มีกำกับว่า เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆคือตัวที่มันดีอ่ะมันก็มีหลายรุ่นมากๆนะครับ และมันก็ถูกมากๆด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมหามาแปะไว้ให้นะครับ ที่ลิงก์ใต้ description นะครับ สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมลิงก์ของทุกตัวไว้ให้นะครับ แต่ในส่วนของการ์ดจอถ้าคุณ ถ้าคุณเห็นว่ากดเข้าไปแล้วมันยังมีเนี่ย ก็แนะนำให้รีบซื้อแล้วกันเนอะ เพราะว่าพวกการ์ดจอเนี่ยคือมันแรนะครับ อาจจะบางร้านอาจจะมีขายชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ย พอคนซื้อปุ๊บก็หมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ คุณอาจจะกดปุ๊บ อ้าวพี่ทำไมลิงก์เสียลิงก์เข้าไม่ได้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละครับ ของมันหมดแล้วนะครับ ก็สามารถทักเพจ ทักแชทเพจได้นะครับ มาปรึกษามาขอลิงก์ใหม่อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้เนอะ ส่วนเรื่อง เอส เอส ดี ก็เดี๋ยวผมหาตัวที่เหมาะๆเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณจะไปซื้อเองอะไรเงี้ยก็ เอส เอ็น ห้าสิบ นะครับ ถ้าอยากแรงก็ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ หรือพวก เก้าเจ็ดศูนย์ อี โว อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ใช้ บี ห้าสิบ เข้ามาเนี่ย ก็สามารถใช้พวกนี้ได้นะครับ ใส่สล็อตล่างไว้ก่อนนะครับ ส่วนสล็อตบนที่เป็น พี ซี ไอ อี Gen สี่ เนี่ย ก็แนะนำให้รอตอนที่มันถูกๆหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้ราคาก็จริงๆก็ไม่ได้ถือว่าสูงแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังอยู่ในในระดับกลางๆ คือมันยังลงได้อีก พวก เอส เอส ดี เนี่ยมันลงเร็วมาก ยิ่งคุณซื้อตอน flash sale อะไรเงี้ย มันก็ลดได้แบบโคตรของโคตรถูกเลยทีเดียวอะนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อช่วงนั้นจะดีกว่านะครับ คือคุณสามารถอัปเกรดทีหลังได้นะครับ แล้วก็บอร์ดพวกนี้จะมีช่อง SATA ให้นะครับ อย่างตัวนี้จะมี หก ช่องถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่อย่างน้อยๆมันจะมี สี่ถึงแปด ช่องเลยทีเดียวนะครับ คุณสามารถใส่ เอส เอส ดี หรือ Hard Disk ได้นะครับ ใส่ได้เรื่อยๆ ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ Power Supply นะครับ เอาเป็นสัก เจ็ดร้อย วัตต์แล้วกันนะครับ เจ็ดร้อย วัตต์กำลังดีเผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่ Antec วี พี เจ็ดร้อย พี ก็เอาเป็น Silverstone เจ็ดร้อย วัตต์แล้วกันนะครับ สองตัวนี้เป็นตัวถูกที่สุดที่ผมแนะนำเนอะอ่านะครับ ต่ำกว่านี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เอาตัวเนี้ยนะครับ ถ้าคุณเจอ power supply ตัวดูดีแต่ราคามันถูกแปลกๆอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เลี่ยงเนอะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวจ่ายไฟอะนะครับ มันสำคัญมากๆนะครับ มันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ก็เอาเป็นตัวที่มันดีๆหน่อย Silverstone อะไรเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถไว้ใจได้ พวก Thermaltake Corsair อะไรพวกนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เนอะ ถ้าคุณต้องการซื้อเองนะครับ ส่วน เคสก็อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ เอาที่มันใหญ่พอแล้วก็ใส่ได้นะครับ เลือกตามที่คุณชอบได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู Cooler นะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะ โอ ซี สักระดับหนึ่งนะครับ เอาแบบสูงหน่อยๆเนี่ย ผมก็แนะนำพวก cooler นะครับ เช่น ไอ ดี Cooling นะครับ Frostflow เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ ตัวนี้ก็คุ้มดีนะครับ ผมก็ใช้อยู่แต่เป็นตัวตอนเดียวนะครับ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ เป็นตัวเล็กๆ ซึ่งผมใช้กับ ไอ เจ็ด ก็ยังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศาเอง ซึ่งบอกว่าเย็นมากๆ ถ้าคุณซื้อตัวนี้ไปก็เย็นกับผมอะนะครับ ส่วน ไอ ดี Cooling Aura Flow ก็จะดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมคือมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ ปรับสีได้นะครับ พวกนี้ก็คือดูดีหมดเลยนะครับ แต่เบื้องต้นก็แนะนำเป็น ไอ ดี Cooling เนี่ยแหละนะครับ เพราะราคามันถูกดีนะครับ อ่ะ แอดเข้าไปด้วยนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เผื่องบการ์ดจอให้แล้วนะครับ รวมๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ราคาการ์ดจอเนอะว่าคุณจะโชคดีได้ราคาไหน หรือคุณอาจจะโชคร้ายได้แพงหน่อยอะไรเงี้ย ก็ ก็แนะนำให้เผื่องบเอาไว้สัก สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ มาดูกันที่ผล test เลยดีกว่านะครับ Assassin's Creed Valhalla นะครับ Ultra Full เอช ดี ได้ แปดสิบสอง เฟรม Red Dead Redemption สอง นะครับ High Full เอช ดี ได้ เก้าสิบ เฟรม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ Ultra Full เอช ดี ได้ เจ็ดสิบ เฟรม Watch Dogs Legion Ultra Full เอช ดี ได้ หกสิบหก เฟรม Hitman สาม Ultra Full เอช ดี ได้ เก้าสิบเก้า เฟรม Shadow of the Tomb Raider ปรับสุด Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า เฟรม Metro Exodus Ultra Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสี่ เฟรม พับ จี High Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เฟรม Fortnite Epic Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม และ Call of Duty Warzone High Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจัดว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นคอมที่ค่อนข้างแรงนะครับ สามารถปรับสุดได้ในระดับ Full เอช ดี คือถ้าคุณเล่น Full เอช ดี ทั่วไปเนี่ย คุณปรับแบบเต็มที่ไปเลยนะครับ เต็มที่ได้เลยนะครับ สำหรับเจ้าสเปคนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายภาพสวยอะไรอย่างเงี้ย แบบภาพต้องสวยคมชัดอะไรเงี้ย คุณสามารถปรับสุด โฟร์ เค ได้เช่นกัน แต่ว่า frame rate เนี่ยก็จะ drop ลงมาระดับหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ก็แล้วแต่เกม แต่ถ้าเป็นพวกเกม เอฟ พี เอส เบาๆอะไรเงี้ย มันก็จะลื่นๆเลยแหละนะครับ ดังนั้นแล้วก็สามารถใช้กับพวกจอ โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ ส่วนใครที่เป็นสาย gaming แบบเน้น เอฟ พี เอส นะครับ ชอบจอเร็วๆ ก็สามารถซื้อเป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ หรือ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เองก็ได้นะครับ สเปคนี้เองก็สามารถรีดเฟรมระดับ สองร้อย สามร้อย หรืออาจจะ สี่ร้อย เฮิร์ตซ์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณปรับต่ำพอ เพราะว่าในสเปคพวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคือผมไม่สุดก็เกือบสุดอะนะครับ ดังนั้นแล้วมันจะกินสเปคกว่าค่อนข้างมาก ถ้าคุณลดลงมาสักระดับหนึ่งแบบจาก Ultra เป็น High อะไรเงี้ย มันก็สามารถช่วยเพิ่ม frame rate ได้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับ พวก Anti Aliasing อะไรเงี้ย เอาออกไปก็ frame rate เพิ่มขึ้นเป็นกองเลยทีเดียว ก็จะสามารถทำ frame rate ระดับ สองถึงสามร้อย เฟรมในเกม เอฟ พี เอส ได้แบบชิวๆ แล้วก็ย้อนกลับมาที่เจ้าตัว ซี พี ยู เนอะ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกเป็น สามหกศูนย์ แทนที่จะเป็น ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ แทนนะครับ เออ ใช่ ผมลืมบอกไปด้วยว่าผล test เมื่อกี้นะครับ ผม โอ ซี ซี พี ยู ไปที่ สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ สำหรับเจ้า สามหกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ถามว่า โอ ซี ทำไม เพราะว่าถ้าคุณ โอ ซี เนี่ย frame rate มันจะได้เพิ่มมาอีกระดับหนึ่ง และมันเทียบเท่ากับเจ้า Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที่ โอ ซี ไปที่ สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ เลยทีเดียวนะครับ นั่นหมายความว่าเนี่ยคุณใช้ ซี พี ยู ตัวเนี้ย หกพัน คุณไม่จำเป็นต้องอัปเกรดไป ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ ที่ราคาประมาณ หมื่นสามพัน เลย คือในงบของส่วน ซี พี ยู เนี่ยถูกลงครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งครึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วคุณก็ได้ frame rate ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ คือถ้า โอ ซี ในใน สี่จุดสาม ปะทะ สี่จุดเจ็ด ของ ห้าหกศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ย ผม test แล้วนะครับ สเปคนี้เนี่ย frame rate มันเกือบจะเท่ากันเลยในเกมส่วนใหญ่ ดังนั้นแล้วก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แหละคุ้มดีนะครับหรือถ้าคุณไม่ โอ ซี เนี่ย frame rate ก็จะลดลงมาอีกประมาณระดับหนึ่งนะครับ ไม่มากไม่มากประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่เกมเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ